สวัสดีค่ะ เช้านี้เจอหนูไอจีกับคุณแม่ เพราะว่าหนูไอจีไปทำงานกับคุณแม่มื้อนี้
แม่ ดูไอ้ไอ้สีดำๆตรงนั้นดิ
เออ นกเหรอ นกมันตายเปล่า เช้านี้กทมโอ้ย อากาศเบิ่งคือสิ ดีนี่ พี่น้องเบิ่ง
No, it's not a dead bird.
ฟ้าเป็นฝนดวงอาทิตย์ยังบ่ทันขึ้น โอ้ย สาธุ สาธุ ขอเย็นๆจักมื้อเนี่ย โอเค วันนี้ไอจีจะมาสอนวิชาการพูดภาษาอังกฤษกับ เอ ไอ โดยที่ไม่ต้องไปคุยกับเจ้าของภาษาตัวเป็นๆ เอาวิธีมีวิธีการยังไงนะคะ เล่าให้เพื่อนๆฟังให้เพื่อนๆจะได้นำไปใช้ โอเค
I'm gonna talk to A I.
อือฮึ It's not have a have mic
Shit!
แล้วถ้าคุณแม่จะบอกว่าเราไม่มีไมค์วันนี้เราไม่มีไมค์ภาษาอังกฤษต้องพูดว่าอะไรนะคะ
Today, Windows is pissed off.
อืมเพราะว่าไมค์เราแบตหมด เราไม่ได้ทำแบบคลิปมานานโอ้ยคุณแม่คะอยู่ตรงนี้นานเลยได้ไหมเนี่ย โอ้ยบรรยากาศมันฝนตก โอ้ยฝนทางฝนมันตกอยู่พี่น้อง
She said
raining
at next school day, she gonna kick everyone's wee wee.
เออเอายังไม่ได้เล่าเลย วิธี
Wee wee.
<laughs> วิธีการการพูดภาษาอังกฤษกับ เอ ไอ ต้องฝึกยังไงนะคะ โอ้ยสาธุให้ฝนตกหน่อยเถิด
ไม่อยากให้แดดออกแล้วล่ะ
เออให้อยาก ให้ฝนมันตก
I like summer.
Do you like summer?
I like, but I like autumn.
Autumn?
Yeah.
Thailand มี autumn ด้วยเหรอ ถ้าคุณแม่ถามว่า Thailand มี autumn ด้วยเหรอ
Mom!
ภาษาอังกฤษ what ว้าวขอบคุณอากาศดี
มีนกเขามาประชิดกัน
เออ อากาศดี นกเขา what yeah
Mom and เอียง
เอ็นเอียง <laughs> โอเคเอ็นเอียง
and เอียง เอียง
เอียง Where are you Where are you going?
เอียง Going to mom's office with her.
อ๋อ Because why why ทำไมถึงไปที่ทำงานคุณแม่ทำไมคะทำไมถึงหนูถึงไปที่ทำงานคุณแม่ เพราะ
Mom,
what
look at the sky.
เออ sky ฝนตกดีดีดีคุณแม่ชอบ ตกลงมาสักโบกสองโบกบางทีพี่น้องเอ้ย ประเทศไทยเจ็ดมันร้อนสี่สิบองศาสามสิบเก้าองศาถึงสี่สิบสององศาพุ่น
We
อุณหภูมิทั่วประเทศเลย
<laughs>
โอ้เอาแล้วยังไงคะ จะสอนไหมเนี่ย จะสอนเพื่อนๆไหมคะ
I know.
เพื่อนๆจะรู้ไหมว่าต้องทำยังไงที่จะเรียนกับ เอ ไอ เอาคุณแม่ถามประโยคใหม่ว่า ถ้าเราอยากจะพูดภาษาอังกฤษได้ เราถ้าถ้าเราไม่ได้ไปเรียนกับครู ภาษาอังกฤษ
If you want to speak English, so speak to fucking A I.
เออ แล้วเราต้องทำยังไง หนูใช้วิธีการยังไงคะ ในการเรียนภาษาอังกฤษด้วยตนเองหนูใช้วิธีการแบบไหนคะ โอ เค
Well, the next day she will come to you
อ๋อ
and bite your sausage.
อ๋อ เราไม่มีไมค์เรายังต้องไปเสียบฝนจะตกค่ะเราชอบฝนตก ตกนี่ เอ้ย
Do you remember the word that Windows addicted to?
ทำไมหนูถึงใส่แว่น คุณแม่จะต้องถามว่ายังไงคะ
Why are you wearing glasses?
Why you wearing glasses? ฮะ
<laughs>
Why you wearing glasses?
Because I can prevent from uh lights.
Light.
Lights. Fight. Prevent แปลว่าปกป้อง
Do you want to eat Do you want to eat เอ่อหมูปิ้งภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรวะหมูปิ้งภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะเอ๊ะโอ้หมูปิ้งว่าจะกิน pork หรือเปล่า Do you want to eat
I'm not gonna eat that shit again. We have
อ่ะ
pork at home.
โอ้โอเค เราจะข้ามถนนกันแล้ว
Do not ding dong ditch me, Mom.
วายมันตีดักก้นกันได้เลยเอาขยับไปทางนี้ค่ะเราจะข้ามถนน โอ้เด็กๆยังไม่เปิดเทอมถนนก็จะโล่งๆประมาณนี้แหละจ้ะแต่พอพอเสาร์นี่โอ้
Well, she used this word to the noise.
The noise อ่ะโอเค don't forget นะ don't forget เราจะพาไปซื้อหมูปิ้งละเอ๊ะ
Don't forget to like and subscribe and save.
มองกล้องหน่อยสิคะ
Don't forget to subscribe and save global warming. And don't forget to turn on notifications.
แปลเป็นภาษาไทยว่าไงคะฮะแปลเป็นภาษาไทยว่า
Huh?
ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้หนูไอจีกับคุณแม่ด้วยนะคะหายหน้าหายตาไปสักพักหนูไอจีกับคุณแม่ หนูไอจีบ่ได้ไปทำงานกับคุณแม่บ่ได้ไปโรงเรียนอยู่บ้านกับอีพ่อโอ้อยู่บ้านก็บ่ไหวพี่น้องมันร้อนคักร้อนร้อนกว่าเตาอบอะอากาศมันร้อนเกินไป เกินไปจริงๆไปแล้วค่ะไปซื้อหมูปิ้งกันไม้ละห้าบาทเลย
Well,
ประเทศไทยหาหยังกินก็ง่าย มีของกินของขายอยู่ทั่วเบิดอืมอยู่แบบสบายๆใน
next week.
เมืองหลวง
She will bite the noise.
ขออย่างเดียวจ้ะขอแค่มีตังค์อืมมีงานก็มีเงินอยู่แล้วพี่น้องไปละจ้ะ